สวัสดีครับท่านผู้ชม ครับวันนี้เรามาดูแลบ่อบาดาลให้ FC นะครับ ซึ่ง อยู่ใกล้ๆพระใหญ่นะครับ บ้านห้วยสายตำบลหนองบัวอำเภอเมืองจังหวัดหนองบัวลำภูนะครับ ซึ่งมีปัญหา น้ำขึ้นมาไม่พอใช้ ไม่มีเลยประมาณ <laughs> ขึ้นมาอยู่ในท่อของ submerse แล้วก็เงียบเลยนะครับ ประมาณนี้ ก่อนหน้านี้น้ำได้หายไปนะครับ เพียงแต่ มีขึ้นมาในท่อ นิดหน่อยนะครับ ก็ทำให้ submerse ตัว ที่อยู่ในบ่อประจำใช้ประจำเคยน้ำดี ครับตาน้ำข้างล่างนะครับ ที่ระดับประมาณ 50-75 เมตร หายไปนะครับ ตาน้ำปิดนะครับ ตาน้ำปิด นะครับ วันนี้ กู้ submerse โดยเจ้าของบ่อกู้เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ครับมาดูว่าในบ่อนะครับ ครับมองเห็นมีน้ำนะครับ มีน้ำตาน้ำ ไหลลงไปนะครับ น้ำไหลลงไปนะครับ อยู่ไม่ใกล้ไม่ไกลนี้เองนะครับ ครับ ไม่ทราบว่ามองเห็นหรือเปล่านะครับ นะครับ ซึ่งบ่อมีความลึกอยู่ประมาณ 75 เมตรนะครับ จากเจ้าของบ่อได้แจ้งให้ทราบนะครับ น้ำหายเดือดร้อนน้ำใช้ลด พืชผักสวนครัว ใช้ในการอุปโภคบริโภคไม่มีนะครับ วันนี้ เราเร่งด่วนมาช่วงบ่ายประมาณบ่ายโมงถึงบ่ายสองนะครับมาถึงนี่ประมาณบ่ายโมงเศษๆนะครับ ก็ รีบลงมือนะครับ ซึ่งบ่อมีความลึกถึง 75 เมตรนะครับ ครับทีมงานก็กำลังขน ท่อดูด ขนาดนิ้ว2นะครับ ลงมานะครับ ลงมาจากรถแล้วก็ พร้อมที่จะเอาหัวดูดนิวซูเปอร์นะครับ ลงนะครับ ครับหัวนิวซูเปอร์พร้อมจะลงบ่อแล้วนะครับ เมื่อสักครู่ได้ทดสอบ ลมนะครับว่าผ่านวาล์วที่หัวดูดของเรา เรียบร้อยหรือไม่นะครับ ก็โอเคนะครับ ทีมงานของเราก็ทดสอบแล้วปรากฏว่าโอเคพร้อมที่จะลงบ่อ นะครับ ต้องทำเวลาเพราะว่าวันนี้ ก็สถานการณ์ฝนฟ้า จะมีอยู่ตลอดนะครับช่วงตั้งแต่ เดือนสิงหามา จนถึงเดือนกรกฎาคมเดือนกันยานะครับขออภัย จนถึงเดือนกันยายนก็ ฝนตกเกือบทุกวันนะครับ ถือว่าฝนปีนี้ ในภาคอีสานจังหวัดหนองบัวลำภูก็ฝนดีพอสมควรนะครับ ก็ บางพื้นที่ก็น้ำท่วมนะครับ พอดีช่วงบ่ายวันนี้มีแดดออกมานะครับ มีแดดออกมาแล้วเราก็พอจะปฏิบัติงาน ในการดูดล้างบ่อบาดาลได้นะครับ ถ้ามาก็คงจะเป็นช่วงเย็นนะครับ คงจะมีฝนมารบกวนอีกในช่วง เย็นนะครับ ตอนนี้หัวดูดนิวซูเปอร์ลงบ่อ นะครับ ลงบ่อท่อนที่หนึ่งนะครับ ลงไปแล้วนะครับ ลงไปก็จะเป็นท่อนที่สองตามฉบับของเรา หรือว่าทีมงานล้างบ่อบาดาลสมพร ชารีมาในวันนี้ก็ ฝาก FC ทุกท่านนะครับ ก็ ถ้าเห็น ผลงานของเราแล้วในช่องนะครับ มีจำนวนไม่น้อยก็ ขอฝากกำลังใจในการ กดไลค์กดแชร์ กดติดตามหรือว่า ทำยังไงจะเป็นกำลังใจให้ช่องสมพร ชารี หรือจะ เอาทีมงานของเราไป รับใช้นะครับ ซึ่งบ่อของ ท่าน FC ทุกท่านนะครับ ที่มีปัญหาเกี่ยวกับบ่อบาดาลนะครับ มีปัญหาบ่ออุดตัน submerse ติดในบ่อเอาขึ้นไม่ได้ นะครับ ก็เป็นว่า ทีมงานล้างบ่อบาดาลสมพร ชารีสามารถ นอกจากจะ นอกจากจะล้างบ่อบาดาลตามปกติ เอาขี้โคลนตะกอนดินขึ้นจากบ่อให้ตามบ่อปกติแล้ว ก็ สามารถกู้ submerse ขึ้นจากบ่อนะครับ สามารถกู้ submerse ขึ้นจากบ่อ ซึ่งมี ตะกอนดินหรือว่าทราย อื่นๆลงไปกลบ submerse นะครับ ซึ่งอยู่ในบ่อที่ความลึก เท่าไหร่นะครับ ไม่เกิน100 เมตร นะครับ เราสามารถกู้ได้นะครับ ถ้าเกิน100 เมตรขึ้นไป ค่อยว่ากันใหม่นะครับใน แต่ละที่อาจจะไม่เหมือนกันนะครับ การดูดล้างบ่อนะครับ ก็เป็นปกติสำหรับ บ่อที่ มีการอุดตันตามอายุนะครับ อายุมากหรือว่าตะกอนดิน ยุบตัวลงไปก่อนอายุก็มีนะครับทำให้ บ่อของเราไม่สามารถใช้งานได้นะครับ ทีมงานล้างบ่อบาดาลสมพร ชารีก็สามารถ ดูแลให้ นะครับ ซึ่งเรา สามารถ ให้ รับใช้บริการไปถึงภาคเหนือนะครับ ถึงพะเยาถึงเชียงใหม่นะครับ ก็ไปมาแล้วนะครับ ก็ภาคอีสานก็ไปถึงจังหวัดบุรีรัมย์ นครราชสีมานะครับ อุบลราชธานีเราก็ไปนะครับ ก็เป็นว่าได้รับการตอบกลับจาก FC ทุกท่าน ที่เรียก ให้ทีมงานล้างบ่อบาดาลสมพร ชารีไปรับใช้นะครับ ก็ ขอขอบคุณมาณโอกาสนี้ ครับ นอกจากนี้ก็ทีมงานจาก เราก็ได้รับ การรับชมนะครับ นอกจากจะเป็น FC ในประเทศไทยแล้วยังมีต่างประเทศหลายประเทศนะครับ โดยเฉพาะประเทศเพื่อนบ้านของเราใกล้ๆนะครับ ก็ประเทศลาวนะครับ เป็นอันดับ 2รองจากประเทศไทยนะครับ ก็ เป็นว่า เราไปดูแลให้แล้วก็ มี FC ครับนอกจากจะมีการดูดล้างบ่อกู้ submerse ยังมีบริการป้องกันโดยทำบ่อระบบปิดนะครับ ป้องกันทรายไม่ให้ถล่มลงไปอีก ซึ่งเป็นบ่อที่มีประสิทธิภาพสูงโดยใช้หินเกล็ด ในการกรองแบบเทคนิคที่ เป็นนวัตกรรมใหม่ของช่องสมพร ชารีชาแนล ซึ่งทำมาได้ผลและก็มีประสิทธิภาพนะครับ ทำให้ ไม่ต้องกังวลในโอกาส ในอนาคตนะครับ ซึ่ง บ่อจะพังลงไปอีกไม่มีโอกาสแล้ว ถ้าทีมงานของเราได้เข้าไปดูแลนะครับ ก็เป็นว่า นอกจากดูดล้างบ่อกู้ submerse แล้วก็ยังป้องกันโดยการ ทำบ่อระบบปิด ด้วยนวัตกรรมใหม่ของช่องสมพร ชารีชาแนลนะครับ โดย การกรอง แล้วก็ป้องกันไม่ให้พังนะครับ แบบประสิทธิภาพสูงนะครับ ก็ยินดีรับใช้บริการ ของ FC ทุกท่านที่มีปัญหาเรื่อง บ่อพังทรายพังลงไปกลบ submerse นะครับ ก็เรียนมา ให้ FC ทุกท่านที่ รับชมในคลิปนี้ก็ขอฝาก งานการดูดล้างบ่อการ ล้างบ่อ แบบ ดูดนะครับ ไม่ใช่เป่านะครับ ก็ฝากมาณโอกาสนี้ ครับเมื่อสักครู่หัวดูดนิวซูเปอร์เราไปชนตะกอนดินที่ระดับประมาณ 54 เมตรนะครับ จากบ่อทั้งหมด 75 เมตรนะครับ ตาน้ำที่ถูกปิดอยู่ข้างล่าง อันนี้ก็จะ ถูกเอาออกนะครับ วันนี้จะเอา ขี้โคลนที่ระดับ 54 เมตร โดยประมาณลงไปถึง 75 เมตรนะครับ ตอนนี้
ไปบ่ได้ ไปบ่พอเป็นไปบ่ได้
อันนี้
มาแต่ยสาบ่พอ
ช่างบอยไปสตาร์ทเครื่องแล้วครับ เพื่อที่จะเอาหัวดูด
ไปบ่พอ
ทะลุทะลวงลงไปนะครับ
สายใหญ่แหละจังพ่อ
ครับตัวนี้จ่ายลมมาแล้วนะครับ เรามาคอยดูน้ำสตาร์ทว่าจะพุ่งได้ มากน้อยเพียงใดนะครับ ที่ระดับ 54 เมตรนะครับโดยประมาณนะครับ ใช้เวลาสักหน่อยนะครับ อันนี้ ช่างนองเป็นคน control นะครับคน control ประจำ พระเอกประจำช่องของเรานะครับ หน้าตาคล้ายๆแอฟริกานะครับ ครับมาคอยชมตะกอนดินในช่วงต่อไปนะครับอันนี้สตาร์ทนะครับ หรือว่าตะกอนดินจะมากน้อยเพียงใด ยังไม่เห็นนะครับยังน้ำใสขึ้นมายังใสนะครับ ยังไม่เห็นขึ้นมานะครับ ยังใสสงสัยจะต้องได้ต่อเมื่อสักครู่เราคำนวณผิดพลาดนิดหน่อยนะครับก็ จะมีการต่อท่อลงไปขึ้นมาแล้วนะครับขึ้นมาแล้วตะกอนดินขึ้นมาแล้วนะครับ หัวดูดนิวซูเปอร์ของเราจะสามารถดูดลงไปลึกจากจุดที่ตั้งอยู่นะครับ ประมาณ 1-2 เมตรนะครับอย่างน้อยนะครับก็จะดูดเอาขี้โคลนขึ้นมานะครับ สีดำออกน้ำตาลนะครับ ต่อไปเราก็ จะดูดเป็นช่วงๆนะครับตอนนี้ดูดเอา บริเวณใกล้เคียงนี้ขึ้นมาให้หมดก่อนแล้วก็จะต่อท่อนสั้นลงไปอีกหนึ่งท่อนนะครับ ดำปึ๊ดนะครับ สำหรับ FC นะครับดูการดูดล้างบ่อนะครับไม่ใช่เป่านะครับ ครับ ทีมงานล้างบ่อบาดาลสมพร ชารีนะครับการดูดล้างบ่อนะครับไม่ใช่เป่าล้างบ่อนะครับ เป็นเครื่องดูดที่มีประสิทธิภาพสูงโดย ทำเป็นหัวดูดโดยเฉพาะเรียกว่าหัวดูดนิวซูเปอร์ของเราในช่องของเราซึ่งมีเจ้าเดียวในประเทศไทยนะครับก็ว่าได้ วันนี้เรา สามารถดูดเอาตะกอนดินในระดับ54ลง54 เมตรโดยประมาณแล้วมีเศษหินขึ้นมาด้วย เราจะได้ต่อท่อนสั้นอีกท่อนหนึ่งแล้วก็ค่อยจะได้เปลี่ยนท่อนยาวนะครับ ช่างนองผมว่าเอาถังมาลองดูน้ำหน่อย รู้สึกว่ามีเสียงก้อนหิน กระเด็นกระดอนนะครับ ครับตรงนี้น้ำสีออกน้ำตาลนะครับ ต่อไปเราจะต่อลงไปอีกนะครับ ครับเราจะเปลี่ยน หัวพ่นออกนะครับเอาท่อนสั้นประมาณ1 เมตรลงไปต่อ หย่อนลงไปอีก ถ้าท่อนนี้ สุดลงไปที่ปากบ่อก็จะเปลี่ยนทั้งชุดออกนะครับแล้วก็จะเปลี่ยนตัวยาว4 เมตรลงไปแทนนะครับ ซึ่งเป็น สเต็ปของเรา ในการดูดล้างบ่อเพื่อ ประสิทธิภาพนะครับ ครับตอนนี้หัวดูดนิวซูเปอร์สแตนเลสนะครับตั้งที่ตะกอนดินในระดับ ประมาณ 54-55 เมตรโดยประมาณนะครับ ดูสี น้ำขึ้นมานะครับ เราจะดู ขยับลงไปเรื่อยๆนะครับ ถ้าเจอตะกอนดินซึ่งมีความแข็งก็ หัวสแตนเลสของเราสามารถทะลุทะลวงลงไปได้นะครับ คล้ายๆเสียมประมาณนี้ ตะกอนดินไม่ทราบว่าหายไปไหนนะครับ <laughs> ช่วงนี้เป็นสี ออกมาขุ่นนิดหน่อยนะครับ ช่วงแรกมี ออกมาสีแดงๆน้ำตาลนิดหน่อยนะครับ แต่ตอนนี้ รู้สึกว่าเปอร์เซ็นต์ของตะกอนดิน ยังไม่ขึ้นมานะครับ ประมาณนี้ ครับตะกอนดินขึ้นมาเบาบางนะครับ ซึ่งจะมีออก สีแดงชมพูเรื่อยๆนะครับ ประมาณนี้ ดูจากการพุ่งของน้ำในบ่อนี้นะครับ ที่ระดับประมาณ 55 เมตรโดยประมาณนะครับ ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดีมากเลยครับ ดีมากนะครับ น้ำแทบไม่ขาดนะครับ น้ำไม่ขาด น้ำไม่ขาดนะครับ ตะกอนดินเบาบาง ไม่ทราบว่าจะเจอ วัตถุหรือว่าดินเหนียวแข็งหรือว่าหินนะครับตอนนี้ การทะลุทะลวงลงไปยังมีน้อยนะครับอันนี้ยังลงน้อยอยู่นะครับ ยังลงไปน้อยอยู่นะครับ ไม่ทราบว่าความแข็งของ ก้นบ่อในช่วงนี้จะเป็นอย่างไรนะครับ ไม่รู้จะมีปัญหาอะไร หรือจะมีอะไรอุดตันช่างหนองได้กระแทกนะครับ ใช้ เหล็ก ล็อกแท่นของเรานะครับ กระแทก ไม่ทราบว่าจะมี ปัญหา อะไรหรือไม่นะครับ ครับได้ ผ่านตะกอนดินเหนียวแข็งนะครับก็ผ่านลงไปประมาณ50 เซนติเมตร ตะกอนดินน้ำตาลดำเข้มขึ้นมาแล้วนะครับ ครับแบบนี้ ทะลุลงไปเรื่อยๆเอาหมดเกลี้ยงแบบใสแจ๋ว ทรายในบ่อไม่มีแม้แต่เม็ดเดียวนะครับที่เราทำผ่านมานะครับไม่ใช่คุยนะครับจริงๆพิสูจน์ได้โดยการเอาถังน้ำไปรองแล้วก็ดูนะครับก็ จะไม่มีตะกอนดินอยู่ในก้น ถังประมาณนี้นะครับแต่ตอนนี้ยังไม่ถึงนะครับเราเพิ่งที่ประมาณ56 เมตรโดยประมาณนะครับทะลุลงไปอีกนะครับ ตาน้ำเปิดขึ้นมาแล้วนะครับวันนี้เรา รอชมในช่วงต่อไปว่า บ่อจะ75 เมตรจริงหรือไม่นะครับ ครับตะกอนดินมีเป็นช่วงๆนะครับ ตอนนี้ลึกลงไปอยู่ที่ระดับประมาณ57 เมตรโดยประมาณนะครับ อีกสักครู่ก็จะเปลี่ยนเป็น ท่อนยาว4 นิ้วเอ้ย ขออภัยครับ เป็นท่อนยาว4 เมตรนะครับเปลี่ยนจากท่อนต่อที่เป็นท่อนสั้นเมตรกว่า เมตรกว่า2 เมตรนะครับต่อเพื่อสะดวกในการกระแทก ทะลุทะลวงนะครับ นี้เราก็จะเปลี่ยนท่อนยาวถอดท่อนสั้นนี้ขึ้นนะครับ ก่อนเยอะพอสมควรนะครับ ครับเราต่อท่อนยาวลงไป ท่อน4 เมตรนะครับก็เป็นว่าท่อนสั้นมาต่อเพิ่มอีกประมาณเมตรหนึ่งนะครับ ตะกอนดินขึ้นมาเยอะพอสมควรนะครับ ตอนนี้ช่างนงก็กำลังกระแทกเพื่อขุด เพื่อควานลงไปนะครับเพื่อขุดให้ตะกอนดิน แตกตัวขึ้นมานะครับเป้าหมายของเราที่75 เมตรโดยประมาณนะครับ สลับออกมาเป็นน้ำใสนะครับ เดี๋ยวก็ตะกอนสีแดงก็จะขึ้นมานะครับ ซึ่งเมื่อเราสับนะครับสับกระแทก ตะกอนดินก็จะแตกตัวออกมาตามธรรมชาติเหมือนเราขุดดินประมาณนี้นะครับ ก็จะขึ้นมา สลับ ขึ้นมา ตอนนี้กำลังเดินทางขึ้นมา แต่ยังไม่เยอะนะครับ
โอ้ยหลายครับ ยอดเลย
เป็นยังไงถึงก้นบ่อยังช่างน้อง ถึงก้นบ่อประมาณนี้แล้วนะครับตอนนี้ช่างน้องให้สัญญาณว่าถึงก้นบ่อแล้ว แต่ไม่ใช่ว่าจะหมดทันทีทันใดนะครับ รู้สึกว่าจะสะดุดนะครับอาจจะมีเศษหินอะไร สักอย่างนะครับหรือดินหนาแน่น ทำให้มีการสะดุดขั้นตอนนะครับต้องแทกกระแทกนะครับ ยังไม่ขึ้นมานะครับ มีการสะดุด วัสดุสักอย่างอุดตันในระบบหัวดูดของเรานะครับ เกิดปัญหาขึ้นนะครับ บางบ่อก็จะมีปัญหาอย่างนี้นะครับ ปิดลมซะก่อนกระแทกนะครับเป็นเทคนิคอย่างหนึ่งสำหรับการเอา หินหรือวัสดุที่มันไปปิดอยู่ที่อาจจะอยู่ที่หัวสแตนเลสนะครับ ที่หัวเลสก็ได้นะครับ ออกหรือไม่ออกนะครับตอนนี้ ให้ดูก่อนนะครับว่าการกระแทกแบบนี้จะได้ผลมากน้อยเพียงใด แต่ถึงก้นบ่อแล้วนะครับ เดี๋ยวก็เคลียร์จบนะครับ ครับหลังจากนั้นเราก็จะจ่ายลมมา ครับถ้าหิน หลุดออกนะครับน้ำก็จะขึ้นมาตามปกตินะครับ หินก้อนที่พอเหมาะพอเจาะเข้าไปปิดระบบมันนะครับ ที่หัวดูดโดยเฉพาะนะครับ ขึ้นมาแล้วนะครับ เข้มข้นเลยนะครับอันนี้ ซึ่งมีการติดขัดนะครับ สีดำปึ๊ดนะครับ ในช่วงตอนสุดท้าย ใกล้ๆจะจบรายการนะครับ ก้นบ่อจริงๆแล้วมี ตะกอนดินมีหินมาอุดนะครับมีหินมาอุด นะครับมีหินมาอุดเมื่อสักครู่ทำให้หัวดูดเรา ชะงัก อุดตัน ติดคอประมาณถ้าเป็นคนก็ติดคอ นะครับติดคออยู่ที่ข้อต่อประมาณนี้ ครับ submerse รุ่น2 นิ้วสำหรับลงบ่อ3 นิ้วได้นะครับ ขนาด1แรงจะลงบ่อนะครับ เมื่อสักครู่นะครับหัวดูดของเราลงไปชน ก้นบ่อไม่ถึง75 เมตรนะครับ
ตอนนี้แล้วใส่น้ำใส่ตัก
ครับได้กู้ submerse ขึ้นใหม่นะครับตัวนี้มีปัญหานะครับปรากฏว่าช็อตรอบนะครับ หมุนเจ้าของบ่อบอกว่าใช้ได้ขึ้นจากโอ่งได้ประมาณนี้เราก็เชื่อเจ้าของบ่อแล้วก็เอา ลงไป เสร็จแล้วปรากฏว่าน้ำไม่ขึ้นนะครับ
จากคุณเรา
ทีนี้เปลี่ยนใหม่นะครับเอา ของแท้จากอิตาลีนะครับของทอสนะครับแรงครึ่งขนาดใหญ่
เราจะใส่
ครับดูเปรียบเทียบกันนะครับลงบ่อครับ
ตัก
ท่อส่งขึ้นมา1 นิ้วเท่าเดิมนะครับดูความแรงของน้ำจากทอสอิตาลีนะครับแรงครึ่งนะครับพร้อมที่จะลงบ่อแล้วครับ ครับไปข้างๆช่วยกันเลย หนักพอสมควรนะครับน้ำหนักเยอะนะครับของแท้เยอะ
นักว่า
หนักมาก
ปล่อยลมไปตัวกันทั้งไก่ตัว
แซงเครื่องมันก็สิไป
ครับนี้ลงไปแล้ว
หน้าก็สิหัวปักซีรีส์ไปแล้วก็เฮ็ดสองแต่อันนี้ก็โอ้โหเมื่อวาน
คนที่เป็น
เมื่อวานเกือบตายเมื่อวาน
ครับเราจะล็อกคอทีละท่อนตามสูตรนะครับ